สวัสดีค่ะ อาจารย์ที่เคารพ ท่านผู้ชมและน้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันออกแบบและสร้างหุ่นยนต์ครั้งที่ แปด RDC สองพันสิบห้า พี่ชื่อพี่ฝนนะคะ
ครับผมพี่อาร์มนะครับ วันนี้พี่สองคนนะครับจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ โดยการแข่งขัน RDC สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นการรวบรวมนักศึกษาทั่วภูมิภาคนะครับ เพื่อหาตัวแทนของประเทศไทยนะครับ ไปแข่งขัน RDC ที่ International ที่สิงคโปร์นะครับ
สำหรับธีมของงานนี้นะคะคือกะคือ Rebuild the City ค่ะ โดยภารกิจแต่ละทีมคือจะก่อสร้างอาคารแบบธรรมดา แล้วก็อาคารแบบพิเศษนะคะ
ครับสำหรับในแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีหุ่นยนต์สองตัวนะครับ ก็คือหุ่นยนต์บังคับด้วยมือ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าหุ่นยนต์ manual หรือว่าและอีกหุ่นอีกตัวหนึ่งก็คือหุ่นยนต์อัตโนมัติ หรือที่เราเรียกว่าหุ่นยนต์ auto นะครับ
สำหรับหุ่นยนต์ manual นะคะ เราจะในการแข่งขันครั้งนี้ทางโครงการจะได้จัดอุปกรณ์วัสดุให้ แล้วก็ถ้าน้องใช้วัสดุอื่นด้วยงบประมาณคือ หกร้อย บาทนะคะ
แต่ว่าสำหรับหุ่นอัตโนมัติเนี่ยน้องๆก็จะประกอบแล้วก็เป็นคนเขียนโปรแกรมขึ้นเองครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ หุ่นยนต์ที่น้องๆออกแบบเนี่ยหุ่นยนต์บังคับเนี่ยก็จะมีขนาดไม่เกินเท่าไหร่ครับ RDC ครับนี่กลุ่มอะไรครับล็อกครับล็อก
ไม่เกินเท่าไหร่คะ
หุ่นหุ่นน้องต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ ขนาดไม่เกินเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะครับหนึ่งตารางเมตรโอ้ยแชมป์ไหมเนี่ยแชมป์หรือเปล่าไม่แชมป์นะครับ
ถูกต้อง
อ่ะต่อไปครับ
ค่ะสำหรับการแข่งขันนี้นะคะ จะมีคนบังคับหุ่นยนต์หนึ่งคน แล้วก็ navigator อีกหนึ่งคนนะคะ แล้วเรามาดูภารกิจของแต่ละทีมกันดีกว่าพี่อาร์มว่าทำอะไรบ้าง
อ่า ภารกิจเริ่มแรกนะครับ น้องๆก็จะต้อง เริ่มจากจุดสตาร์ทนะครับของแต่ละทีม แล้วก็เคลื่อนมาอ้าว
เดี๋ยวพี่สตาฟจะโชว์ให้ดูนะคะ
อ่าก็คือเราจะมาหยิบอาคารใช่ไหมครับ เพื่อเดินหน้าขึ้นไปก่อสร้างอาคารที่ชั้นสามตามแบบนะครับ อ่า โดยการเดินทางเนี่ยน้องจะต้องเดินทางจากจุดเริ่มต้น ลงมาหยิบอาคารนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปเอาอาคารไปสร้างนะครับ โดยตามเส้นทางนี้เสมอ ห้ามกระโดดอะไรต้องคือต้องตามเส้นทางนี้เท่านั้นนะครับ
แล้วการก่อสร้างนะคะกล่องจะต้องอยู่ในลักษณะ ที่ถูกต้องไม่กลับหัวไม่แนวนอนหรือว่าแล้วต้องวางกล่องให้ชิดกับแผ่น อาคารนะคะแต่ถ้าน้องทีมไหนอ่ะทำกล่องอ่ะวางถูกแบบตามที่เรากำหนดไว้ให้จะได้กล่องละอีกสิบคะแนนโดยมีความผิดพลาดไม่เกินระยะสองเซนติเมตรนะคะ
อ่าต่อมาเราจะมาดูการก่อสร้างอาคารแบบพิเศษนะครับ ก็คือ แท่งอะคริลิกใสๆที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นการก่อสร้างอาคารแบบพิเศษ คือน้องจะต้องให้ หุ่นยนต์อัตโนมัติเนี่ย ส่งตัวกล่องสีม่วงนะครับ ที่พี่ต้องถืออยู่เนี่ยมาไว้ข้างบนแล้วน้องเอาหุ่นเนี่ยหยิบขึ้นไปใส่ในกล่องอะคริลิกนะครับ
ทางด้านสีแดงคือกล่องสีส้มนะคะ
อ่าก็จะเป็นตามภาพแบบอ่าอย่างนั้นเลยครับ
แล้วพอหลังจากสามนาทีครึ่งหากหุ่นอัตโนมัติไม่สามารถทำงานได้ก็จะอนุญาตให้หุ่นแมนนวลมาคีบกล่องพิเศษ ที่บริเวณอัตโนมัติค่ะแล้วก็มามาเป็นสร้างอาคารพิเศษตามที่พี่สตาฟเขาสาธิตให้เมื่อกี้ซึ่งกล่องพวกนี้เป็นโบนัสตัวคูณแต่ไม่มีคะแนนยังไงคะพี่อาร์มทำไมไม่มีคะแนน
อ่า คะแนนเนี่ยเราจะให้กล่องละต่อทีมนะครับ กล่องแรกจะเป็นคะแนนทั้งหมดคูณ หนึ่งจุดห้า กล่องที่สองจะเป็น สองจุดห้า กล่องที่สาม สามจุดห้า และกล่องที่สี่ขึ้นไปเป็น สี่จุดห้า ก็แล้วแต่กลยุทธ์ของน้องๆนะครับ คิดว่าการทำอันนี้จะให้คะแนนมากกว่า หรือการที่เรา สร้างอาคารแบบธรรมดาเนี่ยจะทำให้เราชนะมากกว่าก็ขึ้นอยู่กับน้องๆนะครับ
ซึ่งการแข่งขันนี้นะคะจะใช้ทั้งหมดห้านาทีโดยให้เวลาเตรียมตัวแค่สองนาทีนะคะแล้วก็ถ้าเมื่อเวลาหมดเรานับคะแนนรวมถ้าทีมไหนชนะ ทีมไหนได้คะแนนมากสุดคือทีมชนะแต่ถ้าสองทีมเท่ากันที่จะดูเวลาว่าใครได้น้อยสุด ทีมไหนใช้เวลาน้อยสุดคนนั้นเป็นทีมที่ชนะนะคะ
อ่าเรามาดูสิ่งสำคัญนะครับ ที่น้องอาจจะโดนปรับแพ้ฟาวได้นะครับ ก่อนที่จะไปดู วี ที อาร์ นะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ น้องห้ามเอาหุ่นยนต์แมนนวลนะครับ บังคับเข้าไปในโซนของหุ่นยนต์อัตโนมัตินะครับ ก่อนเวลา สามนาทีครึ่งนะครับ ถ้าเกิดน้องเข้าไปก่อน ถือว่าปรับแพ้ฟาวนะครับ เคลียร์นะครับ
ที่จริงจังนะคะปรับแพ้ฟาวก็คือฟาวนะคะ
ครับ อ่า ต่อมาสมาชิกนะครับ คนใดคนหนึ่งในทีมไปจับหุ่นยนต์ระหว่างที่เราแข่งอยู่ก็แพ้ฟาวนะครับ ต่อมาการที่เราเอาหุ่นยนต์เนี่ยพุ่งเข้าหาเพื่อนเพื่อทำลายหุ่นยนต์เพื่อนหรือว่าทำลายสนามเนี่ย ก็ผิดกติกานะครับ อะไรที่พี่เคยพูดไว้ก่อนไม่นับนะครับ นับตอนนี้นะครับ ต่อมาถ้าเกิดว่าหุ่นมีชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งหลุดออกมา ระหว่างการแข่งขันก็ ถือว่าปรับแพ้เหมือนกันนะครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าหุ่นน้องบังคับแล้วคว่ำนะครับ แล้วน้องไม่สามารถทำให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมก็ปรับแพ้นะครับ อาทีนี้เพื่อให้เราเคลียร์นะครับ เราจะมาดู วี ที อาร์ อีกทีหนึ่งว่าการแข่งขันเนี่ยเริ่มยังไงนะครับ เดี๋ยวดู วี ที อาร์ ที่ทีวีอันนู้นเลยครับ
การแบ่งกลุ่มนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละเจ็ดทีม แข่งแบบแข่งพบกันหมดนะคะ ด้วยซึ่งแต่ละทีมนี้เอ้ยซึ่งสองทีมที่ได้คะแนนสูงสุดในกลุ่ม จะได้ไปแข่งในเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายที่จะขัดที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่า เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่จะขอเริ่มการแข่งขัน RDC สองพันสิบห้า เลยค่ะ ขอ
ขอเสียงตบมือได้ไหมครับน้อง
เริ่ม โหลโหล
ขอโทษครับโทษครับ เอาครับ เอาครับ ซีเมนครับ
ตอนนี้กลุ่ม
เอาเอาไป
ตอนนี้กลุ่มซีเมนต์ได้ auto
เอาได้ auto ไปแล้วหนึ่งครับ auto มาแล้วสองครับ โอ้โห เร็วมากนะครับ
มาดูกลยุทธ์ของแต่ละทีมกันนะคะว่าจะทำกันยังไง
อ่าดูกลยุทธ์ครับ เอาแล้วครับ
อ่า
steal ครับ steal มาแล้วครับ
สติลทำกล่องเลยไปแล้วนะคะ
อาคารไปแล้วครับ ตอนนี้ซีเมนยังงงครับ gripper ยังไงครับ จะจับไม่จับ เอาจับไม่จับ เอางงครับ ไม่หัวเราะนะครับ ซีเรียสนะครับ เกมซีเรียสนะครับน้อง
โอ้ยกลุ่มสติลเอา
พี่พี่ไม่ได้กดดันนะครับแต่แต่เขาสร้างไปแล้วอาคารหนึ่งนะครับน้อง
กล่องอาคารขึ้นไปแล้ว
เขาสร้างไปแล้วอาคารหนึ่งครับ โอ้โหแต่ว่าหุ่นโอ้หุ่น auto หุ่น auto ของซีเมนต์นี่คือเยี่ยมมากนะครับน้อง
ครบเรียบร้อย
สี่กล่องครับ
แต่ทีม steel ทำได้แค่สองกล่องเองนะคะ
อ้าว เอาละครับเอาละครับ
ว้าว กลุ่ม steel ทำได้แล้วค่ะ ต่อได้หนึ่งชั้นแล้ว
อ่าหนึ่งนาทีผ่านไปนะครับหนึ่งนาทีผ่านไป ยกครับโก้บอกยกครับยกอีกครับยกอีกครับ
ก็บอกว่ายกอีกค่ะ ยก
ยกครับ
ยก
ยกเออยกดิครับเออ
เราต้องยกแบบนั้นสิ
เออ เออดันเข้าครับดันเข้าซ้ายครับซ้ายครับ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
โก้ไม่ได้บอกซ้ายโก้บอกขวาครับ ขวาครับขวา
โก้นี้พยายามโบกแล้วนะคะ โบกมาค่ะเข้าไป
สติล สติลบอกผมเน้นเงียบๆพี่ เอาครับน้องสติลครับ navigator น้องไปไหนแล้วครับ navigator น้องไม่ช่วยเลยเหรอครับสติลครับ
Navigator ของทีม steel พูดหน่อยครับ
navigator เราเราช่วยเพื่อนด้วยครับเออบอกเพื่อนด้วยเออพอแล้วอะไรอย่างนี้บอกหน่อยครับ
ส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อย
สงสารเพื่อนหน่อย
โอ้
เอาละครับเขาจะไปโบนัสแล้วนะครับ
ทีมซีเมนต์เขามีกลยุทธ์ในการที่เราจะสร้างตึก
อ่า
พิเศษกันนะคะ
ซีเมนเอาโบนัสแล้วนะครับ ซีเมนมาแล้วครับเอาละครับเอาละครับเอากล่องตกครับ
เอาละครับ
บอกเลยครับว่าสวยครับ <laughs> สวยแล้วครับ
อุตส่าห์ขึ้นยกขึ้นมาได้แล้วนะคะ
เอาละครับ ถ้าถ้ารถคว่ำนี่จบนะครับรถคว่ำจบนะครับ นอกจากจบแล้วเสายังหักนะครับ
เรามาลุ้นกันนะคะว่าน้องจะ
<laughs> เอาครับเอาครับจะตกครับจะตกนะครับพี่บอกนะครับพี่บอกเลยครับจะตกนะครับ ฟังโก้ครับฟังโก้ครับ
ฟังโก้ไว้
เออ ฟังโก้นะครับเอาปัญหาเริ่มใหญ่แล้วครับ เอาบล็อกก็เสีย
ชนไหมคะ
ชนเลยครับเอาชนเพื่อนบอกชน
เพื่อนบอกว่าชนไปชน
ชนกล่องให้ตกไปเลยครับชนกล่องให้ตกไปเลย
น้องเขาจะ
เอาละครับเออสุดยอดครับ
เรามาดูฝั่ง
นี่คือ
steel กันบ้างนะคะ
สามสิบแต้มนะครับถือว่าได้สามสิบแต้มจากการสร้างสะพานได้นะครับ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้โบนัสเหมือนเขาจะไม่เอาแล้วครับเขาจะกวาดทิ้งหมดเลยครับ โก้ครับโก้บอกเพื่อนหน่อยครับทำไงดีครับ อ่านี่ครับเทคนิค
เอาแล้วนะคะ ตอนนี้น้องโก้บอกโอ้โห บอก navigator แบบว่าข้ามสะพานไปนะคะ
เอาครับมาดูของผมครับสติลครับสติลครับวิ่งไปเลยลูกสติลครับเอา controller พังครับ
ทำไมอยู่
เอาสติลใจเย็นครับสติล
ตอนนี้ซีเมนต์เป็นแต้มต่อแล้วนะคะ
controller ของสติลพังนะครับ ยังไงครับกรรมการสนาม
เรามา เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าทีมซีเมนต์จะใส่
กรรมการสนามช่วยดูทีมสติลหน่อยได้ไหมครับ
สร้าง อาคารพิเศษได้ไหม ตอนนี้น้องโก้แบบอารมณ์คุกรุ่นแล้วนะคะ
พี่โอครับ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 ช่วยช่วยดูทีมนี้หน่อยครับช่วยดูทีมสติลหน่อย เอาครับจบแล้วครับ คือค้างท่าแล้วครับ
ตอนนี้ทีมซีเมนต์มีเวลาในการทำคะแนนโบนัสพิเศษแล้วนะคะ
หย่อนไม่ลงเสมอนะครับน้อง
น้องก็ใจเย็นๆนะคะ อันนี้คือการแข่งขันของมัน
ฟังโก้ครับฟังโก้หน่อย
รอบคัดเลือกธรรมดานะคะ ไม่ใช่การรอบชิง
ใจเย็นใจเย็น
เอาละครับ ตอนนี้
steal ยังไงครับ
เพื่อนๆทุกคนนี้ลุ้นทีมน้องโก้มากเลยนะคะ
ตอนนี้ทุกคนเชียร์โก้นะครับ พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแข่งหุ่นยนต์นะคะ ไม่ใช่เชียร์มวย
พี่คิดว่ารอบหน้าเอาให้โก้เป็น controller ดีไหมครับแล้วเปลี่ยนน้องคนนั้นเป็น navigator ตอนนี้ด่ากันแล้วครับตอนนี้ด่ากันแล้วนะครับ
ตอนนี้กำลังมีปัญหาในทีมกันแล้วนะคะ
ไม่เอาแล้ว
ว่าจะทำยังไง
แต่ว่าน้อง steal นะครับ steal ยังมีความหวังครับยังมีความหวัง เอาครับเวลาจะหมดครับ
ลงห้า สี่
สองหนึ่งหมดเวลานะครับวาง controller นะครับ
วาง controller ค่ะ
โอ้ย
เรามาสรุปผลคะแนนกันหน่อยนะคะ ทีมที่สองทีมซีเมนต์ได้
มาครับ หลบหน่อยนะครับน้องช่วยหลบช่วยหลบ
ได้ห้าสิบคะแนนนะคะ
ช่วยหลบ scoreboard พี่หน่อยครับ เอ้า
แล้วทีมที่สี่ทีมสติลได้ไปยี่สิบคะแนนนะคะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
อ่า
แล้วคือผู้ชนะคือทีมซีเมนต์
ตบมือหน่อยครับน้อง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
เอาละครับซอยมาแล้วครับ โห หักเลี้ยวอย่างแบบมั่นใจอะครับ เขาคีบเลือกคีบกล่องใหญ่ครับซอยครับ
โอ้ยดูแล้วสูสีกันมากเลยนะคะแต่ละทีม
อ่า แต่ว่า auto ของซอยไปแล้วกล่องนะครับตอนนี้สองกล่องแล้วแบบชิวๆ
แต่ทีมแก๊สนี้คือ
งงงตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หุ่นออโต้งงอยู่กล่องหายไปไหน
สงสัยวางหุ่นไม่ดี แล้วแล้วก็หยุดการทำงานนะคะของ
โห
กลุ่มออโต้ในกลุ่มแก๊ส
ตอนนี้กลุ่มซอยก็เริ่มงงแล้วนะครับ
เอาละนะคะ แต่ละทั้งสองกลุ่มนี้คือใช้กลเม็ดวิธีเดียวกันเลยนะคะ
โอ้โห ดูเทคนิคครับโอ้โห
เทคนิคทั้งคู่ใช้เหมือนกันเลยนะคะ
อย่ามองเพื่อนนะครับพยายามแข่งกับตัวเองนะครับ เอา ครับโอ้โห
โอ้ย
มันไม่ใช่เล่นๆครับสองกลุ่มนี้
ยัง ตอนนี้สูสีกันเลย
คือตอนนี้พี่บอกเลยว่า ไม่รู้ใครจะชนะใครจะแพ้นะครับ แต่กล่องจะตกแล้วอะครับ เอาครับ เอาครับ ตอนนี้ ตอนนี้ซอยเน้นชัวร์ครับ ซอยบอกขอก่อนกล่องหนึ่ง อ่า ถ้าตรงได้เพิ่มสิบนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงก็ไม่ได้สิบแต่ว่าได้คะแนนนะครับ
เรามาลุ้นกลุ่มแก๊สกันนะคะ ว่าจะวางกล่องถูกหรือเปล่า
Navigator สำคัญนะครับ Navigator ต้องช่วยกันนะครับ ตอนนี้มี Navigator นะครับ เอานะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เอากล่องใหม่ก็ได้นะครับน้อง อย่ามองเพื่อนครับ อย่ามองเพื่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเครียดครับ
ต้นช้าๆช้าๆได้พาเล่นงาน
ตอนนี้เหมือนซอยบอกว่ามีปัญหากับทางลาดชันครับ
เอาแล้วนะครับ
เลี้ยวไม่ได้ เลี้ยวแล้วจะตกครับ
เอาละครับ กลุ่มแก๊สวางกล่องไปแล้วหนึ่งกล่อง ไม่รู้ว่าจะทำชิดได้หรือเปล่า
เอาครับ ตอนนี้ซอยเริ่มหยิบกล่องที่สองแล้วนะครับ
แล้วแล้ว แล้วแล้วแก๊สก็ได้ไปแล้วนะคะยี่สิบคะแนน
โอ้โหโลภด้วยนะครับ เราจะวางชั้นที่สองเลยนะครับ โอ้โห เอาแล้วครับ Navigator บอกยกขึ้นครับ ยกขึ้น อ่า ซอยยังไงครับซอย โอ้ยตื่นเต้นมากครับ เอาแล้วนะครับซอยจะลงแล้วครับ
แล้วก็
โอ้โห สองกล่องแบบหมูหมูไปแล้วนะครับ เอาแล้วครับแล้วเขาจะทำยังไงต่อครับ
แล้วกลุ่ม แต่กลุ่มแก๊สนะคะ วางกล่องอาคารได้ตรงตามแบบนะคะ
ได้ได้แค่สิบแต้มครับ ได้แค่สิบแต้ม
เพิ่มอีกสิบคะแนนค่ะ
อ่า ได้แค่สิบแต้ม เอาครับ แต่ว่าตอนนี้กลุ่มซอย ตอนนี้จะบอกจะเอาจะเอาสะพานแล้วก็จะเอาโบนัสด้วยนะครับ สะพานแค่ดันกล่องไปให้ชนนะครับน้อง ตอนนี้เวลาเหลืออยู่หนึ่งนาทีกับอีกสี่สิบห้าวินาทีนะครับ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดของกลุ่มซอยพี่คิดว่าน่าจะดันไปให้ได้สะพานนะครับ แล้วก็เอาโบนัสสักอันนะครับ
เอาละครับ กลุ่มแก๊สเขามาแรงจริงๆ
อย่าอย่าพยายามอย่าเอามือเข้าไปในสนามนะครับ ถ้าพี่เห็นนะครับถ้าพี่เห็นนะครับ
ห้ามเอามือเข้าสนามค่ะ
ทีมอะไร แก๊สนะครับ อย่าเอามือเข้าไปในสนามนะครับ เดี๋ยวถ้า ถ้ามันโดนหุ่นขึ้นมานี่ปรับแพ้นะครับ
ตอนนี้ทางกลุ่มซอยนี้เขาวางกลยุทธ์ใหม่แล้วค่ะโดยการ
อ่าเน้นเน้นสะพานครับผลักไปก่อนผลักผลักไปมั่วๆเดี๋ยวเอาเอาให้ได้สักกล่อง
เขา อย่างน้อยก็ได้อีกสามสิบคะแนนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สามสิบคะแนนแล้วยังมีลุ้นโบนัสอีกนะครับ เวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ โดยประมาณ เขาไม่สร้างสะพานนะครับ
อุ๊ยกลุ่มแก๊สต่อชั้นที่สองได้อีกแล้วค่ะ
เขาไม่สร้างสะพานแล้วครับเขาจะเอาคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ
ได้อีก
เขาจะเป็นทีมแรกที่ได้ หนึ่งจุดห้า หรือเปล่านะครับ เอาละครับ เอาละครับ
กลุ่มแก๊สต่อชั้นที่สองได้อีกแล้วนะคะอีก
อ่า อีกสามสิบคะแนนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาลุ้นกลุ่มซอยครับ ชนครับเน้นชน
ทีมที่สองได้อีกสามสิบ
คีบ gripper ครับ แล้วชนครับ นั่นครับ อีกนิดครับ เอาครับ อีกนิดครับ โอ้โห ลงไปแล้วครับ
โอ้ เป็นกลุ่มแรกที่ทำได้นะคะ
และซอยเป็นทีมแรกที่ได้ หนึ่งจุดห้า คะแนน การคูณนะครับ
คุณ
เขายังไม่พอใจครับ เขาบอกว่า เอาครับ เขาจะเอาคูณหรือเขาจะเอาอาคารครับ หรือเขาจะเอาสะพานครับ เขาเริ่มงงครับ Navigator บอก เอาไงดี เอาไงดี Navigator ต้องเป็นคนวางแผนนะครับ
ว้าว ทีมอ้าวรถเกิดตกล่องแล้วครับ
เอาละครับเอาละครับ รถตกล่องครับ
มีปัญหาแล้ว
แต่ว่าทีม เอา เอา เอาหมดเวลาครับ หมดเวลาครับ
หมดเวลาแล้
โทษโทษ
ว
ตอนนี้ผม ผมอยากได้กรรมการสักคนนะครับ กรรมการสนามช่วยบอกพิธีกรหน่อยว่าเวลาหมดแล้ว คือบางทีเราก็พากแล้วมันเพลินนะครับ
อ่าสรุปคะแนนนะคะ กลุ่มซอยได้เจ็ดสิบห้าคะแนนและกลุ่มแก๊สได้หกสิบคะแนน
ตบมือหน่อยครับ ตบมือ
สรุปการแข่งขันในรอบนี้คือกลุ่มซอยค่ะ
อ่า
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
โอ้โห แล่นมาเร็วมากครับ ล้อนี่ฟรีเลยนะครับ เวลา โอ้โห เขาคีบทีสองกล่องครับน้องอ่าตกไปแล้วกล่องหนึ่งไม่น่าพูดเลยครับ อ้าวโอ้โห มันดันไปเรื่อยๆครับ โอ้โห เทคนิคนี้มันสุดยอดจริงๆ ไม่เอาแล้วครับ บอกไม่เอาแล้ว คอมบอกไม่เอาแล้ว อ่าโอเค คอมอ่ะไปแล้วนะครับ แซนไปแล้วนะครับ หนึ่งกล่องแล้วนะครับ จะหนึ่งกล่องแล้วนะครับ เครียดไหมครับ พูดเครียดไหมครับ เครียดนะครับ
แต่ดูสีท่านะคะคือกลุ่มออโต้ถึงทั้งสองทีมนี้ไม่มี
อ่า
ทำงานเลยนะคะ
ทำไมออโต้ไม่ทำงานล่ะครับ สองกลุ่ม
สองกลุ่มไม่ทำงานเลย
อย่านะครับอย่าทำลายสนามนะครับ มันซ่อมนานนะครับ น้องครับ พยายามอย่าทำลายสนามนะครับ
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ในการ สร้างตึกแล้วนะคะเพราะว่ากลุ่มออโต้ไม่ทำงาน
เอาครับเอาครับ อ่า เฟรมบอก เฟรมบอก พอแล้วคอม ดัน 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 คอมไม่ฟังเห็นไหมครับ พี่ว่าแล้วครับ เฟรมมันพูดถูกครับ
เชื่อ navigator หน่อย
คือคอมไม่ฟังเฟรมเลยครับ
เชื่อ navigator หน่อย
เอา ตอนนี้เฟรมบอก จะทำอะไรทำเลย เอาเลย อยากได้กล่องไหนเอาเลย แต่เพิ่งอย่าเพิ่งหยิบกล่องสีแดงนะครับน้อง
แต่ตอนนี้ดูทีมวูนะคะจะค่อยๆมาช้าๆแบบ step ช้าๆ
เอาครับเขาเอาอีกสองกล่องอยู่แล้วครับ เออ ดัน ดันมาสุด เออ ฟังเพื่อนหน่อยครับ ฟังเพื่อนหน่อย ไปครับ ไปครับ
เรามาลุ้น
เอาตกอีกแล้ว เห็นไหมครับ เออ
เรามา
เฟรมบอก เฟรมบอกช่างมัน เฟรมบอกช่างมันไม่เอาแล้ว เออ ช่าง เฟรมบอกช่างมันเราไม่ถามนะครับ เรา เราขับตามครับ โอเคไหมครับ
มาดูฝั่งพี่ดีกว่าฝั่งพี่นี่ก็แบบช้าๆค่อยๆเนิบๆ
เอาโอเคครับ ยังไม่ได้สักกล่องเลย
จบแล้ว
เขามานี่นี่สองกล่องแล้ว
เอาละครับ มาแล้วครับ
เอาละครับมาแล้วครับ
ไม้ค่อยๆติดเชื้อเพลิงเชื้อไฟ
ซ้ายหนึ่งกล่องครับขวากล่องสองครับ
ช้าๆ
อย่าลืมนะครับ
เอาละครับ
Navigator สำคัญนะครับพยายามเชื่อ Navigator นะครับเขาอยู่ใกล้กว่าเรานะครับ
โอ้โห น้องเขาปัดก่อนแบบ แบก แบกลังแหวนออกไปเลยนะคะ
ตอนนี้ฝั่งวูดบอกว่าไม่เอาละกลับกลับเลยไหม ยังไงเอาปัดโอ้โห
ตกกลับแล้วโอ้ย
นึกว่าเล่นปิงปองนะครับโอ้โห
ตอนนี้กำลังโต้กลับโอ้ยแป๊กมากเลย
โอ้ ปัดมาลงพอดีครับน้อง
โอ้โห
ถือเป็นเทคนิคที่น่าใช้นะครับ แต่ว่าของพี่นะครับ ใกล้แล้วนะครับ
ได้ไปอีกแล้ว
ได้ไปอีกหนึ่งชั้นแล้วนะครับ ฟัง Navigator นะครับ Navigator ตอนนี้เวลาใกล้จะสามารถหยิบกล่องโบนัสแล้วนะครับอีกประมาณสี่สิบวินาทีนะครับ
ฝั่งวูดได้ไปแล้วหนึ่งชั้นนะคะ คือยี่สิบคะแนน
อ่าตอนนี้คะแนน ยังไม่เท่านะครับเพราะว่า
ห่างกันอีกสิบคะแนน
เพราะว่ากลุ่มแซนเนี่ยวางชั้นแรกได้ตรงนะครับก็เลยได้อีกสิบแต้มเพิ่มไปนะครับ ยังอันที่สองยังไม่ได้
ดูสิคะว่ากลุ่มวูดจะตามมาทันไหมคะ เพราะตอนนี้กลุ่มแซนกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการวางชั้นที่สองอยู่นะคะ
อ่า เอาละครับเอาละครับ
อาจจะ วูดอาจจะเป็นม้ามืดแซงมาก็ได้นะคะ
อย่างนี้ถือว่าได้ไหมครับ
กรรมการสนามคะถือว่าได้ไหมคะ
กรรมการสนามอย่างนี้กล่องนี้ถือว่าให้ไหมครับไม่ให้นะครับ
ไม่ให้นะคะ
ตอนนี้เฟรมบอก รีบๆเลยได้เอ้ยได้แล้วครับกล่องโบนัสได้แล้วนะครับตอนนี้โบนัส
ตอนนี้กล่องโบนัสได้แล้วนะคะ
เอาละครับจะเขี่ยตกไหมหรือจะเอาโบนัสหรือยังไงครับ
วางเทคนิคใหม่เลยค่ะ
ช่วยกันคิดครับวุฒิ
ทุกคนตอนนี้มุ่งเข้าหา
โอ้โหกวาดกวาดมั่วนะครับตอนนี้
กล่องโบนัสกันหมดเลยนะคะ
นึกว่าเล่นโบลิ่งนะครับ เอาละครับเอาละครับต่างคนต่างเอาโบนัสครับ
ทุกคนเล็งสั่งโบนัส
ตอนนี้กรรมการสนามก็เครียดนะครับว่าตกลงให้หรือเปล่ากล่องนี้ ตอนนี้เดี๋ยวคะแนนของทีมแปดลดลดไปก่อนสามสิบนะครับ ชั้นที่สองถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอกรรมการสนามตรวจนะครับว่าได้หรือเปล่า
ทีมสีแดง อ้าว
เอาครับเอาครับ
เปลี่ยนแผนแล้วครับกลุ่มแซ
โอ้โหตอนนี้ทีมวูดเอาตอนแรกนึกว่าจะ
น อ้าวนึกว่าจะเอาสองกล่อง
อีกสามสิบวินะครับน้อง สามสิบวินะครับถ้าทีมแซนมั่นใจครับวาง controller เลยครับแล้วรอ ถ้าไม่มั่นใจเรา เล่นต่อครับ ถ้าไม่มั่นใจครับไม่มั่นใจ สรุปกรรมการสนามว่าไงครับได้ไหมครับได้นะครับถือว่ากล่องชั้นที่สองได้นะครับ สิบวิครับสิบวิครับเอายังไงครับจะเล่น
สิบวิแล้วครับจะทันไหมคะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่ากีฬาอะไรนะครับที่เหมือนอยู่บนม้าแล้วก็ตีตีลูกไปเรื่อยๆครับ
กีฬาอะไรวะ
อ่าหมดเวลาครับหมดเวลาครับวาง
ค่ะหมดเวลาค่ะ
controller ครับ
วางค่ะ
สรุปนะครับสรุปทีม ทีมแซนนะครับก็ได้ไปหกสิบคะแนนนะครับจากการสร้างอาคารชั้นที่สองหนึ่งอันอาคารชั้นที่หนึ่งหนึ่งอันและตรงตามแบบนะครับของชั้นที่หนึ่ง
และส่วนทีมวูนะคะได้แค่ชั้นเดียวนะคะซึ่งผลสรุปคือกลุ่มแซนชนะค่ะ
ตบมือหน่อยครับตบมือ
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
เสียงนกหวีด
อ๋อไม่ต้องของเริ่มนะเรียกเขา
เสียงนกหวีดเป็นการให้สัญญาณนะครับว่า โอ้โห
เอา
หุ่นออโต้เข้าไปแล้วหนึ่งกล่องครับแบบเนียนๆตอนนี้
ตอนนี้กลุ่มล็อกกำลังงงง
ล็อกบอกเอ้าเอ้าเฮ้ยทำไมเลื่อนซ้ายแล้วมันไปขวาทำไมเลื่อนขวาแล้วมันไปซ้าย
สงสัยจะ ล็อก
เอาครับ ตุ้มจำไปแล้วครับตุ้มจำเอาไม่เอาแล้ว
แบบสะบัดเลย
พูดเชียร์หน่อยไม่ได้เลย
ตอนนี้กลุ่มล็อกจะมาแบบช้าๆ
เอาละครับเอาละครับ ทดสอบพลังแขนของตัวเองก่อนขึ้นลงขึ้นลง
อุ้ยเขามีเทคนิครวบสองอันเลยค่ะพี่อาม
ทำไงครับ โอ้โห นี่เป็นอีกเทคนิคนะครับเขาเน้นจับกล่องเล็กนะครับ
เทคนิคหนึ่ง จับกล่องในสองกล่องเลยนะคะ
อ่าแล้วไปแบบชัวร์ๆนะครับโอเค
ตอนแรกกลุ่มล็อกอาจจะแบบงงงงงวยงวย
เอาละครับตุ้มจำมาแล้วครับตุ้มจำทีมออยครับไปหนึ่งกล่องครับแต่ว่า ตอนนี้เต่าเจมสองกล่องครับ
เต่าเจมแบบสองกล่องแต่แบบชัวร์
เต่าเจมบอกถอยหลังถอยหลัง จริงๆพี่คิดว่าเราเดินเข้าไปใกล้ๆหุ่นก็ได้นะครับน้อง ตอนนี้
ได้ไปแล้วนะคะหนึ่งกล่อง
เจมบอกเยี่ยมครับ ทุกคนบอกลงครับ
รู้สึกมี navigator หลายคนมาก
เอาครับเอาครับ
เอาละครับ
ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ตอนนี้ ตุ้มจำจะเอาโบนัสแล้วนะครับ เขาจะทำยังไงครับ อ้าว
ตอนนี้
ตอนนี้เขาจะกวาดไปเอาสภาหรือยังไงครับ
ตอนนี้ทีมล็อกกำลังงงนะคะว่า controller เป็นอะไร
อันนี้พี่ถามตรงๆเมื่อกี้เราเราจะสร้างแล้วเอาเราลงมาทำไมอะครับ อย่าจับนะครับอย่าจับนะครับ จับโดนนะครับจับโดนนะครับ
ตอนนี้เกิดมีปัญหาในการชน
เอา ทำได้แค่มองนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
รอบหน้าเอาใหม่ค่ะ
อ่ามันเดินได้มันเดินได้ครับ
ลองเดินได้ ลองพยายามดูค่ะน้องค่ะ
เอาละครับเอาละครับ
ถอยหลังดิ
เอาละครับเขาจะเอาสะพานครับเอาสะพานหนึ่งครับ ตอนนี้ทีมซอยได้สะพานไปอีกหนึ่งนะครับ คือสามสิบแต้มนะครับ
แล้วแล้วน้องทีมล็อกฝั่งล้อของฝั่งขวาฟรีไปแล้วนะคะ
เอาล้อฟรีไปแล้วโอ้โห
เลยทำให้เดินไปไม่ได้
พี่เสียใจด้วยจริงๆครับน้อง เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันครับ
รอบหน้า แก้มือค่ะ
ยังไงครับเราหยุดเลยโอ้โหเขาสะบัดมือครับน้องเขาสะบัดมือ
โอ้ มีการแบบ
โอ้โห แต้มมันแต้มมันนำไงมันอืม
ตอนนี้ทีมออยแบบชิวๆ
อืม โอ้โห
เอาแต้มมีผลต่อการเข้ารอบ
อ้าวแต้มรวมมีผลต่อการเข้ารอบนะครับน้องน้องจะสะบัดมือต่อก็ได้นะครับ อ่าตอนนี้เขาไปต่อครับ
ตอนนี้ทีมล็อกได้แต่มองทีมออยอย่างตาลอย
อ่าเพื่อนบอกเอาตั้งเลยเอาคะแนนใช่ไหมถูกต้อง
แบบ เอาไปเลยทีมล็อกพูดในใจว่าเอาไปเลยทำไปอีกสิ
เออทำไปเลย ถ้าขับไปชนได้นี่ขับชนแล้ว
เออ
เอาครับเขาจะตั้งแบบชิวๆแล้วครับอีกหนึ่งนาทีครึ่งครับ เอาครับเอาครับ ดันครับเพื่อนบอกดันครับอ่าได้ครับโอ้
อ่าได้ไปอีกหนึ่ง
ได้ไหมครับกรรมการสนาม
ชั้น
navigator บอกได้แต่ว่า controller บอกไม่ได้ครับขอมาดูหน่อย
ไม่ได้ ต้องเป๊ะต้องเป๊ะ
อ่า เออ navigator บอกจะเอาตรงแบบอะไรเป๊ะอ่ะเออ
เออ
เอาเรางงครับ อ่าเขาจะเอามาโบนัสครับหนึ่งนาทีครับ
ฟัง navigator หน่อย
เขาจะเป็นทีมที่สองหรือเปล่าที่ทำโบนัสแต้มได้นะครับ คะแนนมีผลนะครับ อ่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่เขาจะเอาสะพานนะครับสะพานเอาไหมครับ
สำคัญไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันเกิน
เอาสะพานได้ ได้เดียวครับ
ไม่รู้มันเกินไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่น่าเกินนะครับผมไม่รู้ เขายกแล้วเขาแกว่งไปแกว่ง
อีกสี่สิบวินะ